สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะครับผมมีสลัดผักรวมนะครับ วันนี้เรามากินอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับ กินผักอันนี้ล้างมาอย่างดีแล้วนะคุณผู้ชม
ปกติเรากินหมูกินไก่บ่อยไง ของแซ่บบ่อย
อืม อ
นี่กินผักต้องกินอย่างนี้
ืม
อืม
นี่ได้ปะ
อืมอืมอร่อย
อืม อันนี้เผือก อย่าไปเผือกกับใครนะนนท์นะ <laughs> อืม
มีเผือกกับมันอยู่
ใช่
นี่นี่มีไข่ด้วยไหมเกม
ไข่ด้วย
อืมคุณผู้ชม
มีคุณผู้ชมบอกว่าให้เรากินผัก กินสลัดผักนะครับผม วันนี้ก็จัดเมนูที่มีแต่ผักผักแล้วก็มี ที่มีประโยชน์อ่ะ อืม
บางทีเพื่อนผมถามนะ เห็นผมถ่ายคลิปแบบกินนะนี่ของแซ่บบ่อยไง กินผักเป็นไหม
อืม
ผมก็แบบว่ากินเก่งกว่าเองก็แล้วกัน
อืม
<laughs> อืม
มีชิมฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้อร่อยนะ
อืม อันนี้มันนัว
หมดไหมเนี่ยหกกล่อง
ไม่รู้อ่ะ คุณผู้ชม อันนี้เป็นซอสมายองเนสเนาะ
อือฮึ
อันนี้อร่อยกว่า
อ๋อ
อืม มันข้นกว่า
แล้วแต่ความชอบ พี่ชอบนี้
อันนี้แบบเข้มข้นมากอ่ะ โอ้โหยัดอะไรไหม อืมคุณผู้ชม อืม อืม
ไม่เอาอะไรมาเช็ดปาก ใช้แต่มืออะคุณผู้ชม
เหมือนเลย
คุณผู้ชมบอกว่าเอาเช็ดชู่อะไรมาเช็ดปากสิ จะดูสุภาพดูเรียบร้อยหน่อย แต่นนท์ไม่นะนนท์บอกว่า แขนเสื้อครับ
เพราะว่า ไอ้จูมันเปลือง แขนเสื้อกับมือเราอ่ะ
อืมไปซัก
มันล้างมันซักได้
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
เออ
ผักใบเริ่มไม่มีแล้ว อื้อหือ
พ่อแม่เห็นลูกกินผักแบบนี้พ่อแม่ยิ้มเลยเนี่ย
อืม
อืม อ่ะ <laughs> อย่างน้อยพี่เห็นน้องกินผักได้ก็พี่ก็ชื่นใจอ่ะ
เอ้า
อ่ะ
มะเขือมาทำไม
<laughs> อืม เอา พี่จะกินนี่ถั่ว
บางคนไม่ชอบกินผักเพราะว่า รสชาติมันอาจจะขมอะไรเงี้ยเนาะ แต่ผมว่ามันเป็นเสน่ห์นะ ผักที่แบบขมๆอะ เราต้องกินให้ถูกวิธี ผักขมๆแล้วก็ต้องกินกับของแซ่บ ผักที่แบบรสชาติไม่ ไม่ต้องตักมาหรอกเราตักเอง รสชาติไม่ค่อยจัดเราก็ต้องแบบกินกับน้ำสลัด
เอากินกินกินไม่ต้องบรรยายเยอะ เขารู้ว่าเหมือนแล้ว
ไม่บางคนไม่ค่อยกินผักไงผมเห็นเพื่อนผมอะยังไม่กินเลยขนาดปลูกผักนะ
อืม
จำครับ
มาเข้าได้กับปากเนี่ย
โอ้โหอือหือ อืม
อืม มันเก่งจริงนะปากใหญ่นะ
ดูเพื่อน
เมื่อก่อนผมช่วยป้าทำนะ ทำน้ำสลัด
อันนี้นะ ทำขายเหรอ
อืม เหนื่อยท่านผู้ชมทำขายดีเกิน
โอ้โหขนาดนั้นเลยอ่ะ
นะครับทำไม่ทันผมปวดมือผมก็เลยเลิกทำ
เหรอ
บอกป้าเลิกทำ
พอละหลายขายดีนั่นมีเหรอ
แล้วไม่พอลูกค้าเถียงกันมาแล้วไม่ได้
ด่ากันอีก
อืม แย่งกัน
ทำเป็นหลายอย่างนะเนี่ยพี่เกมเนี่ย แต่ก็
ผมก็เลยบอกป้าตัดปัญหาขายดีเกิน
ไม่ขายเลย
ลูกค้าแย่งกันเถียงกันมันเกิดปัญหา ก็เลยเลิกขายเลย
ประชดเหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่แต่ทำเป็นหลายอย่าง แต่ยังทำใจไม่ได้สักทีเพราะว่าเขาทิ้งไป ก็ยังแบบคิดถึงอยู่
เวลากินห้ามพูด
มันก็ไม่มีในปากอะ
มี
<laughs> เรื่องอุดปากผมมา
ถ้าจะพูดพูดมันนี่มันมีประโยชน์
โอเค
อย่าพูดที่ทำให้ ใจ วิววิว
<laughs> ใจวิวเห็นไหมเห็นไหมผมพูดถูกอะ
<laughs> อืม เร็วเร็ว หนึ่งคำสองคำสามคำกี่คำ
ไม่ต้องแบ่งตัวเองก็ต้องกินอย่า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 แบ่งมาทางนี้
ห้าคำ ห้าคำกันหมดแล้วนอนเร็ว
มันกินด้วยกันนี่
ก็ใช่ไงแบ่ง
เลยกินเดี๋ยวข้าวโพดนะ อันนี้กินบ้างเนี่ย เดี๋ยวกินแต่ข้าวโพดกระถั่วเลย
อ่ะ มันกินได้
กินแต่ของอร่อยแล้วเอาผักไปให้ผมอย่างเดียวเลยอ่ะ
จิ้มไปซ่อมอ่ะ ใบนี้มันกินมันกินผักกินเยอะ
รู้มันไม่ว่าวัยไหนอ่ะมันควรเสริมร่างกายอยู่แล้วถึงพี่เกมอายุเยอะขึ้นพี่เกมก็ต้องกินผัก
ก็กินพี่ก็กินทุกวันเนี่ย
กินทุกวันแต่กินน้อย
แต่เน้นแต่เน้นบอก เน้นแบบเด็กๆน้องๆอะไรเงี้ย
ไม่ต้องห่วงผมผมกินอยู่แล้วผักอ่ะ
ให้ ให้กินผักเยอะ
อร่อยเนี่ย อืม
ๆอืมใคร
อ้าว อืม อืม
จิ้มหวานได้เหรอ
ความสามารถ
เก่งมากเลยจิ้มอะไรแล้ว
โอ้โห
<laughs> อืม
เฮ้ยทำเป็นเล่น จะหมดนะเนี่ย อือหือ อืม อือหือ
อืม ใคร
อือหือคนละแว่นคนละแว่น อ่ะรักพี่เกมอยากให้พี่เกมกินเยอะ คนละคนละฝั่ง
คนละฝั่ง
<laughs> อ้าวได้ไงอ่ะ
<laughs> มันจะจุกคอกินไข่อ่ะ
อ้าวแล้วผมกินแทน
อืม
ของดีทั้งนั้นนะเนี่ยโหไม่กินได้ไง อืม อืม อืม
อืม เอา ตักไปมา
ตีมันทีหลังก็ได้เป็นอย่าง
เอา ม่อม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า
เออ หมดเลย
เอาจนหมดจนได้ แล้วตัวเองกินถั่ว
เอา เอามาเลย
มันข้าวโพดข้าวโพด อืม อืม อืม
โอเคผมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินสลัดด้วยกันนะ วันนี้ก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
<laughs> รีบไปไหนอะ